จริงๆทำไมต้องมีนายหน้าล่ะครับนายหน้าจริงๆตอนเนี้ยสมัยเนี้ยเอ่อการตลาดเนี่ยสำคัญนายหน้าเนี่ยช่วยทำการตลาด
ครับ
อันเนี้ยสำคัญที่สุดอันดับที่สองเลยเนี่ยคือถ้านายหน้าแบบมืออาชีพหน่อย
อืม
เขาจะสามารถแนะนำราคา อ่าในการแข่งขันตลาดได้หรือเราควรจะตั้งราคาไหนที่เหมาะสมกับราคาตลาด
อืม อืม
ครับผมแล้วก็ อีกอีกอันหนึงก็คือว่าการคำนวณ ต่างๆนะครับทั้งค่าใช้จ่ายวันโอน แล้วก็คำนวณเกี่ยวกับที่เราติดแบงก์อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสรุปยอดได้ว่าอ่าหลังจากขายไปแล้วเนี่ยเราควรจะเหลือเท่าไหร่
อืม
อ่าอันนี้อันนี้สำคัญเพราะว่าบางท่านอ่ะต้องการเหลือเงินบางส่วนเพื่อไปใช้ประโยชน์
ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกหัวข้อหนึ่งแล้วก็อีกอ่าอีกความสำคัญหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สำหรับการเป็นนายหน้า
อืมครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องเอกสาร
ครับ
ดูแลการโอนกรรมสิทธิ์
ครับ
อันนี้ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะ
อืมเต็มไปหมด <chuckles>
อ่าเอก เต็มไปหมด นายหน้าเองยังโดนนะครับจริงๆแล้ว
อา ใช่ครับ
เดี๋ยวเราค่อยขยายให้ฟังว่าเรามีเกี่ยวกับโดนเกี่ยวกับอะไรกับมิจฉาชีพบ้างนะแล้วก็
ครับ ก็ ก็จะประมาณว่า เอ่อ ความสำคัญของนายหน้าเนี่ยทำไมต้องมีนายหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
นายหน้าเป็นตัวแทนหลายๆอย่างที่ทำงานให้กับผู้จะขาย
เป็นตัวแทน
อ่า อี พี แรกสำหรับเพื่อนมาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจถ้าใครดู อีพี
ค่ะ
แรก แต่ถ้าใครกระโดดไปดู อี พี หลังๆก็อาจจะเข้าใจศัพท์บางศัพท์บางคำพูดของคำว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ค่ะ
บางคำเขาใช้คำว่าทรัพย์
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็พยายามทำความเข้าใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็สรุปของพี่หนึ่งก็จะพูดว่ากระบวนการไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาขาย
กระบวนการ
บางคนเนี่ย เอ่อ บางคนเจ้าของทรัพย์เข้าใจว่าทรัพย์ของตัวเองนั้นดั่งทอง
อืม
ตั้งโอเวอร์ไปบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นนายหน้าเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่
ใช่ค่ะ
เอ่อ ทำให้ผู้จะขายหรือเจ้าของทรัพย์รู้ว่าราคาที่เหมาะสมของคุณคือยังไงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กระบวนการไปสู่ขั้นตอนการโอนจนคุณรับเงินน่ะ
ค่ะ
นั่นเป็นเป็นหน้าที่ของนายหน้าเรา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับ เป็นสาระความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ดูคลิปแบบฟรีๆนะครับ ใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ